เอาละพวกอสูรข้างขึ้นจงรายงานสถานการณ์ตอนนี้มาซักการขายทำกำไรได้หรือเปล่า เริ่มจากแกก่อนเลยอาคาสะว่ายังไงบ้าง
ขอโทษนะครับท่านพอดีว่าผมมียาตามกลับบ้านนะครับพอดีต้องกลับแล้วนะครับ
ไอสัตว์พึ่งพาอะไรไม่ได้ มึงโดนไล่ออก โดมะฟังแกน่ะเป็นไงบ้าง
คือว่า ท้องไส้มันปั่นป่วน ผมกินอาหารเป็นพิษเข้าไป ท่านมุซัน
มึงโดนไล่ออกนักคิดเวรายงานสถานการณ์มาซะ
ขอโทษนะคะพอดีว่าตอนนี้เหมือนระบบของหนูจะโดนแฮกยังไงไม่รู้อะค่ะ มันมีเด็กที่ไหนมาให้
มึงโดนไล่ออกคุชิโบสถานการณ์ของแกเป็นไงบ้าง
ครับสถานการณ์กำลังดำเนินไปได้เรียบร้อยครับท่านผมเก็บลูกค้ารายใหญ่ไปได้หนึ่ง
ยอดเยี่ยมมาก เจ้าคือความหวัง และไอเด็กเส้นที่มึงพามาล่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ไม่สามารถติดต่อได้เงียบหายไปแล้วครับไม่รู้ว่าเกิด
สัตว์กล้วยเป็นข้างขึ้นไอเสือได้เป็นแค่ข้างทางไอ้เหี้ย
ท่าน
มีอะไร
ติดปัญหานิดหน่อยครับพอดีว่า หน้าตาผมมันดูขี้เหร่เกินไป ไม่ค่อยหล่อเลยผมขอ ออกจากบริษัท
เหี้ยอะไรของมึงอีก